T Letter Logo Design Illustrator ออกแบบโลโก้ตัวอักษรลายเส้นนะครับ เราก็มาเริ่มจากเครื่องมือ Artboard Tool เลือก New Artboard แล้วก็จัดวาง จากนั้นเราก็มาที่เครื่องมือ Rectangle Tool ที่จะเลือกสร้างสี่เหลี่ยมหนึ่ง หนึ่งอันนะครับ สักประมาณนี้ สี่เหลี่ยมอันนี้นะครับ ที่จะเลือกเป็น สีเป็นสีฟ้าแบบนี้ หลังจากนั้นพี่ก็จะเลือกสี่เหลี่ยมอันนี้เอาไว้ แล้วก็ Ctrl C แล้วก็ Ctrl F เป็นการ Copy แล้วก็ Paste in front หลังจากนั้นพี่ก็จะ เอา Selection Tool มาวางไว้แบบนี้ มาเกิดลูกศรโค้งๆอย่างนี้ กดชิปค้างไว้จับหมุนให้มันเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับ อันนี้พี่จะเซตให้มันอยู่กึ่งกลางหน้า Artboard ตัวนี้ก็เช่นกัน ก็ให้เซตให้มันอยู่กึ่งกลาง แล้วก็เราก็ดึงมันลงมากดชิปค้างไว้ด้วยนะครับ ดึงมันลงมาแบบนี้นะครับ หลังจากที่ได้เส้นสองเส้นนี้แล้ว พี่ก็จะเลือกทั้งหมดแบบนี้ แล้วก็คลิกเมาส์ขวาสั่งเป็น Make Guide นะครับ Make Guide จากนั้นคลิกเมาส์ขวาอีกครั้งหนึ่ง สั่ง Loft Guide เราก็จะมีเส้นไกด์เป็นตัว T แบบนี้นะครับ หลังจากนั้น เราก็มาที่ Line Segment Tool มาที่จุดตรงนี้นะครับ จุด Anchor Point เนี่ยนะครับ กดชิปค้างไว้ เลือกสร้างเส้นตรงหนึ่งเส้นแบบนี้ เส้นตรงเส้นนี้จะมีเป็นสีดำ เส้นตรง มีความหนาที่ สิบ point เส้นมีรูปแบบของเส้นเป็น width profile โฟร์แบบนี้นะครับ ก็คือ เส้นตรงนี้จะหนาแล้วตรง ตรงปลายจะมีส่วนปลายจะเป็นส่วนที่เรียวเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นเราก็ซูมอินเข้ามานะครับ เพื่อให้เห็นชัดๆ เราก็มาเลือกที่ selection tool เลือกเส้นตรงเส้นนี้ไว้ กด Shift Alternate ค้างไว้นะครับ มือซ้ายกด Shift Alternate ค้างไว้ มือขวากดเมาส์ซ้ายดึงลากเป็นการ Copy เส้นลงมาอีกเส้นหนึ่งในระดับที่เราต้องการ เมื่อได้ในระดับที่เราต้องการเราปล่อยมือ หลังจากนั้นเราก็ Ctrl D Ctrl D ไปเรื่อยๆ จนถึงเส้นสีฟ้าด้านล่างแบบนี้ จะเลยไปก็ได้นะครับ ค่อยมาลบทีหลังก็ได้ นะครับ ไม่ได้ ว่าไม่ได้ผิดปกติอะไรนะครับ หลังจากที่เราได้ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็ใช้ selection tool เลือกทั้งหมดแบบนี้ แล้วก็กด Ctrl G เป็นการกรุ๊ป หลังจากนั้นก็กด Ctrl C แล้วก็ Ctrl F เป็นการ Copy แล้วก็ Paste in front จากนั้นนำ selection tool มาวางไว้แบบนี้ เมื่อเกิดลูกศรโค้งๆอย่างนี้ กดชิปค้างไว้แล้วก็จับหมุน แล้วก็กดชิปค้างไว้ด้วย เลื่อนลงมาแบบนี้ อันนี้ซูมอินให้ได้เห็นชัดๆ เราต้องให้ส่วนนี้ขึ้นไปทับอยู่แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเลือกทั้งหมดแบบนี้ แล้วก็มาที่ Object สั่ง Expand Appearance สำหรับตรงนี้นะครับ ส่วนนี้พี่จะทำการหดเข้าไปนะครับ ด้วยการหดเข้าไปแบบนี้เลย จากนั้นพี่จะเลือกทั้งหมดไว้แบบนี้ แล้วก็กด Ctrl G จากนั้นนะครับ พี่ก็จะมาที่เครื่องมือ อันนี้ อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นพี่ก็จะ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V มาอีกหนึ่งตัวนะครับ มาทำเป็นรูปแบบของอิตาลิกนะครับ หรือแบบเอียงนะครับ เราเลือกโลโก้เอาไว้นะครับ หลังจากนั้นก็มาที่เครื่องมือ Scale Tool มาเลือกเครื่องมือ Shear Tool เนี่ยนะครับ ตรงนี้พี่จะเลือกจุดนี้นะครับ มา alternate ค้างไว้แล้วก็คลิกตรงจุดนี้นะครับ จุดนี้เป็นจุดยืน ทีนี้ตรงนี้เราต้องติ๊ก Preview ด้วยนะครับ เมื่อจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลง ตรง Shear Angle เนี่ยนะครับ ก็คือ Shear Angle เนี่ยนะครับเราก็สามารถปรับได้ว่าจะต้องการให้มันเอียงขนาดไหน พี่ต้องการเอียงสักประมาณ สิบเจ็ด องศา ประมาณนี้กำลังสวยนะครับเมื่อได้อย่างที่เราต้องการเราก็คลิกโอเค จากนั้นเราก็บังเส้นไกด์ด้วยการ Control ซอโซ่แบบนี้นะครับ อันนี้จะขยายให้ดูชัดๆนะครับ นี่แหละครับ T Letter Logo Design Illustrator ออกแบบโลโก้ตัวอักษรลายเส้น ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุนyura ห้าห้าห้า ด้วยนะครับ สวัสดีครับ